ได้เมนูต้มไก่ครับ ไก่บ้านมื้อนี้อยู่ท่งอยู่ท่า บรรยากาศดีๆ กระเทียม ข่า ตะไคร้ ลงไปเลยครับ ให้น้ำต้มเฮามันหอมๆ ก่อน นี่ลงไป ได้มาปรุงเครื่องกันเลยครับ เกลือลงไปจักหน่อย น้ำปลา น้ำปลาจักหน่อยครับ ขาดบ่ได้กับผงแซ่บผงนัวนี่แหละ นี่ลงไป วิธีนี้หอมแซ่บขนาดนะครับ ไก่บ้านมันๆ กับบรรยากาศอยู่นำท่ง ผงปรุงรส นี่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำฮ้อนแล้ว เครื่องก็ปรุงแล้ว เดี๋ยวสิได้เอาไก่ลงบัดนี้ เติมไก่ลงไปเลยแหละครับบัดนี้ โอ้ หอมๆ ใส่ใบขามอ่อนนี่ แซ่บๆ เจ้านายกินบ่นี่ กินต้มไก่บ่ โอ้ เต็มกระทะ แซ่บๆ นำกันครับอันนี้ นี่ สูตรผมเนี่ยจะมีใส่ผักอีตู่พร้อม เพราะว่าผมว่ามันกลิ่นออกรสชาติเป็นบ้านดี ผักอีตู่ พี่ใบขาม เดี๋ยวรอไก่สุกก่อนครับ เดี๋ยวมาเติมเดี๋ยวครับ เดี๋ยวสิได้มาใส่ใบมะขาม ต้มไก่ใส่ใบขามอ่อนนี่ โอ้ สุดยอดเลยเด้พี่ ขามอ่อนงามๆ ซดน้ำส้มๆ ซดน้ำโกโก้ เนี่ย ผักอีตู่ครับ ลงไปเลย หอมๆ โอ้ แซ่บๆ นำกันครับ ต้มไก่บ้านๆ สูตรนี่แหละครับ สูตรดั้งเดิม แต่สมัยเก่าแล้ว ใส่ใบขามอ่อน ไก่เลี้ยงไว้ท่งเล็กไว้ท่าครับ อ้วนดีดี ไก่ก็ได้ มากินข้าวอยู่ท่งแล้วครับ นี่แหละบรรยากาศ ข้างๆ กันไปก็เป็นสวนป่าผม ก็ไก่เปื่อยจักหน่อยครับ อันนี้เครื่องปรุงปรุงครบหมดแล้ว เดี๋ยวมาแซ่บๆ เนี่ย โอ้ สุกแล้วล่ะครับ อันนี้ต้มไก่สิได้มาซิม ซิมบ่ลุง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
มา มา ซิมเบิ่งดิ อุ้ย บ่ได้ใส่
หาตอนไหนซิมง่ายๆ
ฮ้อนเลย น้ำแข็งก็เริ่มเหมือนกัน ฮ้อน ทางไม่ให้เป็นแข็ง แล้วเคี่ยว
สมนัวแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เดี๋ยว
หยุดเลยเกม